Game start. 아파트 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 아파트
สวัสดีครับผมพันนะครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกินกันที่ร้านอันยอง บาร์บีคิวบุฟเฟ่ต์นะครับและตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ ไปไหนนะ เอ๊ะมันใครอะมาแล้วเหรอ
เอามาไม่นี่น่าจะต่ำ สวัสดีค่ะ หนูฝนเองนะคะ
บังกองกู ทำไมวันนี้เราถึงต้องไปกินกันที่ร้านนี้อะครับขอเหตุผลหน่อยได้ไหมครับ
กินตามไทยเกาหลีกันค่ะ
ขอความจริงครับ
ไปหาผู้ชาย
โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับ
ไม่ถามเลยเหรอเป็นผู้ชายแบบไหนอ่ะ
ฮัลโหล ครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับซึ่งเราจะเดินทางจากราชภัฏพระนครไปขึ้นสีชมพูแล้วก็ไปต่อสีเขียวลงสีน้ำเงินแล้วก็ขึ้นสีเหลืองไปลงยังสถานีสวนหลวงร.9ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
บรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว ยังคือฉากเดิมๆที่เดิมๆวนแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้
นี่ corn cheese จริงๆมันควรกินร้อนๆนะแต่มันเย็นแล้วอ่ะ กูดูอยู่นี่
อะไร
ออกไป
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
ถ้ามีครั้งที่สองนะ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เออพอรีไปต่อ จริงๆมันควรกินร้อนๆนะแต่อันนี้มันเย็นแล้วอ่ะพอชีสไปก็ได้ อ่ะดูนะ ชีสกับข้าวโพดเน้นๆ
อร่อยปะ
อร่อย อร่อยมาก ถ้ากินเรื่องร้อนอ่ะยิ่งดี
นี่นะครับทุกคนอันนี้นะครับคือคิมบับนะครับเรามาลองรีวิวความรู้สึกกันนะครับว่าเป็นยังไง อร่อยมากครับ เพราะผมรู้สึกเผ็ดๆนิดนะครับวันนี้
แต่นี่จะเคี้ยวให้หมดเลย ใครขอให้มึงเคี้ยวไปพูดไป มารยาทบนโต๊ะไม่มี
มารยาทไม่มี มีแต่ความอร่อย
อร่อยนะครับแต่ความรู้สึกเผ็ดแบบเผ็ดอยู่นะสำหรับใครไม่ชอบกินเผ็ดเนี่ยแนะนำเป็นอันนี้ได้นะครับถ้าใครชอบกินเผ็ดต้องอันนี้เลยคิมบับนะครับต่อไปเราไปรีวิวความรู้สึกของคิมม็อกบับกันบ้างครับ อร่อยเต็มคำ นี่นะครับคือม็อกบับนะครับที่ความรู้สึกแบบไม่เผ็ดมากกำลังอร่อยครับถ้าใครกินเผ็ดเนี่ยต้องเป็นคิมบับนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเผ็ดเนี่ยต้องเป็นคิมม็อกบับเท่านั้นนะครับ
ทุกคนเรามากินของทอดกันนะคะ อันนี้
นี่เป็นอะไร
ไก่หวาน มา เรากินแบบเปล่าๆนะ
อร่อยนะครับอร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
อย่างนี้เลยเนี่ย กรอบๆหวานๆสำหรับคนชอบอะไรหวานๆแบบเรา
อืม
ทำไหมอร่อยนะ
มือไม่ว่างครับ
โอ้เป็นไงเป็นไง
อืม หวานนะ
บอกแล้วออกไปทางหวาน ตอนแรกก็คิดว่าเผ็ดนะ เพราะว่าดูตามของแบบคนเกาหลีเขากินกันเขาบอกว่ามันเผ็ด แต่จริงก็ไม่เผ็ดขนาดนั้น พี่พัดกินไหม
ขึ้นเลยครับ ยังไม่ว่างครับ กูไม่กินงานกูจะขึ้นแล้วอีก
อันนี้ กิมมะลิทอด นะ เดี๋ยวลองกินกัน กรอบๆสาหร่ายแน่นมาก แล้วเส้นก็แน่นเหมือนกัน เดี๋ยวลองจิ้มดู กินตอนนี้โบ๊ะ
work แบบไหน
โบ๊ะแบบ
นี่นะครับคนอันนี้คือรามยอนนะครับเรามาลองรีวิวความรู้สึกตอนกินกันนะครับทุกคน
โอ้ คำโตๆเน้นๆ
อร่อยมากเลยครับทุกคน
นี่วิธีกินแบบคนเกาหลี อันนี้บิบิมยอนหน้าตา อันนี้ต้องคลุกก่อนนะถึงจะกินได้ แป๊บนะ โอ้ ไว้นานนิดนึง
ก๋วยเตี๋ยวก้อน
<laughs> มันก็ชวนทุกคนที คน ได้แล้ว ขอบคุณครับ ไว้อะไรตรงหน้ากูเนี่ย
มันบัง
มาลองชิมกัน
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ ความรู้สึกเป็นไง
มันให้ความหวานเค็มแต่ไม่ได้หวานมากกับเค็มมาก รู้สึกว่ามันกลมกล่อมดีอร่อย นี่ รวมจากจังกึมบังยออันนี้ชิมกัน อร่อยนะ แต่เรา เริ่มแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว เหมาะสำหรับคนกินเผ็ดแบบเผ็ดมากๆบักกึ้งยำย่อน
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไร โอเคครับ
กินได้นะบักกึ้งยำย่อน อันนี้เอาของ หมูซอสเผ็ดไปจิ้มกับ ซังจังก่อน โอ้ยเอาไป ชิม มันหวานอร่อย ตรงนี้นะหวานแบบกำลังดีไม่ได้หวานหวาน อย่างนั้นอะ เนาะอร่อย แล้วก็ต่อไป โฮชู รสชาตินี้ไปทางอีกแบบหนึ่ง ออกไปทาง เค็มๆไม่ได้หวานจ๋าขนาดเป็นแบบเค็มกับบาร์บีคิวอร่อย ต่อไปคันจัง คันจังคันจังคันคันขาจังเลย
เอาคลิปได้ไหมเนาะคลิปได้ไหมเนาะ
เออได้แล้ว เอาไปคันจัง อันนี้ไปทางเค็มมากกว่า ก็ให้รสชาติอีกแบบนึง
ซอสชื่ออะไรนะครับ
คันจัง
โอเคครับ พี่ฝนครับคือ
จ๋า
ใครหลายคนเนี่ยก็ต้องแบบมีปัญหาเรื่องแบบกินของมันแบบนี้กินบุฟเฟ่ต์เนี่ยมีปัญหาเรื่องพวกไขมันเรื่องการเผาผลาญใช่ไหมครับพี่ฝนมีแบบแนวทางแบบเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
หาผู้คนมาก นี่ค่ะ บะชากินชาพาวเดอร์ที่พี่เลือกแบรนด์นี้เนี่ยเพราะว่า มันทำจากผงชาแบบใบชาแบบ 100% มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยในการดูดซับไขมันในร่างกายที่เรากินของทอดของแบบของย่างพวกนี้ แล้วก็เป็นตัวช่วยในเรื่องการขับถ่ายแบบ คนที่แบบ ขับถ่ายไม่ปกติพวกนี้ด้วยแล้วก็ ฮัลโหลเดชาเขียว ที่ชงมาแล้ว เรามาลองชิมกัน อันนี้พี่ใส่น้ำแข็งไปด้วย เพิ่มความสดชื่น
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
กลิ่นชาหอมมาก แบบ หอมแบบหอมหอมจึ้งแบบปึ้งเลยอะแล้วก็รสชาติก็ หวานหวานๆขมๆนิดนึง ทานง่าย ดื่มชิวๆชิวๆในการกินอาหารพวกนี้ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยลูก งั้นแม่ขอตัวไปกิน หมูย่างก่อนนะลูกนะ บ๊ายบายเอาละทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ชอบกันไหมเอ่ยคะ
ชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมได้นะครับ แต่ยังไม่ชอบเยอะ แล้วเราก็ขอตัวลาไปเพียงนะคุณบ๊ายบาย
บ๊ายบาย